มันเป็นเวลานานแล้วสินะ หลังจากศึกใหญ่ครั้งนั้น ที่ข้าพ่ายแพ้ให้กับเจ้าพวกแวมไพร์ จนฉันจะต้องหลบหลบซ่อนซ่อน อดมื้อกินมื้อ แต่วันนี้ จะเป็นวันที่ฉันจะต้องล้างแค้น เอามา แกพวกแก ต้องโดนฉันถล่ม นี่ครับ ยังเดินยังเดินเร็วอยู่นะเนี่ย นี่หมู่บ้านแรกมาถล่มเลย โอ้โห เดินเร็วมาก ปึ๊บ อ่าเดินช้าละ คนเถื่อนคาวบอยอีกแล้ว มีเยอะมากเลย ชุมมากเลย แต่แปลกนะ ไม่เคย ไม่เห็นหมาป่าเลย ยังไม่เจอเลยเนี่ย หรือเพราะเราเล่นเป็นมนุษย์หมาป่าเลยไม่เจอหมาป่าธรรมชาติ มาแล้ว ในที่สุดก็ถึงแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ปราสาทแวมไพร์ ตอนนี้กี่โมง หกโมง เดี๋ยวลงไปลุยเลยครับ โอ้ มีคนเถื่อนอยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กี่คนเนี่ย โอ้ มากันเพียบ แก นี่ สองคนเองเหรอ ฝั่งนี้มีไหม นั่น อืม นี่ เรียบร้อย มีอีกไหม ของสำคัญที่ต้องใช้ และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ข้าจะแก้แค้นเจ้าพวกแวมไพร์ พวกเรา เราหมาป่า จะต้องกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง <laughs> มา มายัง มืดแล้ว อุ้ย ตกใจ นี่ มา มา มากันให้หมด ดูประสิทธิภาพของเราหมาป่า นี่ มา เร็ว วิ่งอย่างรวดเร็วครับ โอ้โห มาอีกสิ มีอีกไหม มา มาออกมาให้หมด อยู่ไหน โอ้ นี่แก แกเป็นมันหมาป่าใช่ไหม แก ไปภักดีกับพวกแวมไพร์ ช่างน่าสมเพชจริงๆ ยิงให้หมดเลย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห แกวิ่งไม่ทันหรอกนะฮะ มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โหอ๋อมันวิ่งมาจากข้างนอก ในตัวในในปราสาทไม่ออกมากันเหรอ ออกมากันสิ อย่างนี้ก็ยิงกัน ทั้งคืนจะไม่หมดอ่ะสิเนี่ยอือหือ กระสุนจะไม่พอเอานะ ออกมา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 เนอ ออกมา นั่นวิ่งมาตรงมุมตึก ออกมากันให้หมด ที่อยู่ในนี้ออกมาให้หมด เราล้อมไม่หมดแล้วมันสู้เราไม่ได้หรอก โหดจริงๆ อืม มันจะเช้าอะสิ ออกมาออกมาออกมา อุ้ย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  ชอบมาข้างหลังตกใจหมด ยิงสามนัดตาย มามามา เรื่องของเรื่องคือในในปราสาทไม่ยอมออกมานะสิ ออกมา เอ้ยโอ้โห อือหือ เกือบโดนกำแพง ไหน ต้องกินน้ำมันงูสักอันละ โอเค อ้าว ทีนี้ ในปราสาทออกมาสิ เฮ้ยโห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เกือบแย่เหมือนกันไหนไหนไหนอะไร อืม อืม ยิงสี่นัด ออกมาให้หมด ติดแล้วใช่ไหม ติดแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวมีของดีให้ เดี๋ยวมีของดีไอเดี๋ยวดิ ติดอะไรอ่ะ อ่ะ มามีของดีให้ นี่ ตายไหมตายไหมตายไหม ตัวไม่เกรียมเลยสีดำไปเลย นี่ ออกมาได้ออกมาได้ นี่แน่ อุ้ย ระวังหลังติดกำแพง นี่ยิงหัวไหล่ โดนไหมเนี่ย นี่แน่ โดน โดน ตายแล้วสิ หมดยัง หมดยัง เอ้ย ตกใจหมด ตัวมันเด้ง หมดแล้วใช่ไหม ออกไปดิ เกะกะ ลากออกมาก่อน ลากออกไป เดี๋ยววิ่งหนีออกมาเกะกะ ติด แย่เลยนะ ออกมา ติดอะไรเนี่ย ออกไป หมดแล้ว หมดแล้ว อาจจะมีข้างบนนี้อยู่ เดี๋ยวไปดูก่อน เฮ้ย นั่นไง ตายแล้ว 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 โอ้โห ตาย ทำไมหนีไม่ทันอ่ะ ช้าเลยอ่ะ เฮ้ย เอ้า มาเกิดข้างบนนั่นไง แล้วของเราอยู่ข้างในนั้น โอ้โห อะไรเนี่ย เราจะเข้าไปมันก็นั่นหมดอะสิ เดี๋ยวก็ตายอีกรอบสิอย่างเงี้ย ปืน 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 ตายอีกรอบแน่ๆเลย กินน้ำมันงูก่อน นั่น โอ้โห เสียไปสองรอบเลย ปืนเราหายไปไหนเนี่ย ปืนหายไปไหนอะ โกงอะ ปืนหายครับ ปืนหายครับ โอ้เดี๋ยวถ้ามืดมาจะแย่แล้วเนี่ย งั้นเก็บทองเอาไปขายก่อน เอาปืนก่อนดีกว่า มีอีกไหม แกจะมีอีกไหม นี่ไง ปืนบนนี้แล้วกัน เออ เอ๊ะ หมวกเราหายไปไหนอะ หาหมวกก่อน นี่หมวกอยู่ตรงนี้ ทับอยู่เปล่า นี่ไง เออ นี่ไง นี่ไง ว่าหายไปไหนอยู่ เอ้ย เอ้ย มันกระโดดแรงเกินไป เดี๋ยว ออกไงเนี่ย เอา กระโดดแรงมาก โอเค โอ้ ปืนมาอยู่นี่เอง โถ่เอ้ย หาอยู่ตั้งนาน อ่ะ เก็บไปหน่อยแล้วกัน อื้อหือ ข้อเสียของเวลาตายก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้จะไปโผล่ตรงไหน ไป ไปต่อ โอเค ตอนนี้ได้เวลา เก้าโมงแล้ว จริงๆ บุกตอนกลางวันก็ได้นะ ก็ชนะได้ไม่ยากหรอก แต่อยากจะรู้ว่าประสิทธิภาพตอนกลางคืนจะเป็นยังไง มา มืดสักทีสิ เรามนุษย์หมาป่ามาถึงเม็กซิโกแล้ว มา มาแล้ว โอ้โห เดินเร็วมาก ตึก เอาไปกินก่อนเลยหนึ่งนัด นี่ นี่ อืม อืม เร็วมากครับ สปีดเร็วกว่านรก มีอีกไหม มีอีกไหม ไหม มีอีกไหม หมดแล้วเหรอ โอ้โห อะไรทำไมมันง่ายจัง ฮะ มีใครอยู่ตรงไหนอีก โผล่มา อุ๊ย อุ๊ย เอ้ย ยิงสวนมาใคร โอ้โห แอบอยู่นี่ นี่ มีอีกไหม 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 เอ้ย ใครยิงโผล่มา แอบอยู่ตรงนี้เหรอ นี่ โอ้โห ง่ายดายเหลือเกิน ง่ายดายเหลือเกินนะครับ อือหือ เก็บบอลก่อน เก็บบอล เก็บบอล เดินเร็วเกิน ไม่ค่อยชิน ไป โอ้ ไหนๆมาแล้วเก็บ อือหือ เร็วมาก เดี๋ยวมันจะเช้าอ่ะสิ เปิดประตูเลยแล้วกัน ไป แล้ว มาก็มา โอ้โห เฉียว สายฟ้าเฉียวไปเลยครับ บอลอยู่ใต้โต๊ะ เก็บ มากันยัง มาค่ะ มากันยัง เดินเร็วมาก อุ้ย เร็วเกิน คุมยาก มีอีกไหม มีอีกไหม มายัง นั่นไง มาแล้วใช่ไหม นี่แน่ ห้องสุดท้าย เฮ้ย โอ้โห อื้อหือ ไหน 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 อืม ยังเดินเร็วอยู่หน่อยนึง เอาละ อันนี้คือปกติแล้วกลางวัน อืม มา ไม่กลัวแกหรอก อืม โอ้ย เป็นโหมดปกติแล้วนะครับ อืม วิ่งกันมาแล้วสิ ซอมบี้ มา ยิงล่วง ยิงล่วง นี่แน่ ถอยหลังยิงเนี่ย เอ้ย อืม โอ้ ซอมบี้มากันแล้ว ขึ้นไปอยู่บนนี้ดีกว่า อีก เกะกะ มีอีกไหม มีอีกไหม หมดแล้วเหรอ ง่ายเกินไปไหมเนี่ย อีกนาทีครึ่งไป เดินไปขาสะพานเลย ฉันจะไปอิสรภาพที่เม็กซิโกแล้ว <laughs> ลงมา ลงมา สะพานลงมา ลงมาแล้ว เอ้ย กระโดดไป โอ้โห เกือบตาย มากันอีกรอบ อืม โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยว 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 หยิบหลายละ โอ้โห ตาย โธ่ โอ้โห ตายง่ายๆ แต่ก็ผ่านพอดี ตาย แต่ก็ผ่านพอดี <laughs>